ปฏิบัติ ขออนุญาตเรียนเชิญ ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้เปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะและนำ
ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ราชสุดา สยามบรมราชกุมารีวัฒนธรรมท้องถิ่น ทรงส่งเสริมการศึกษา ได้ทรงอุปถัมภ์โครงการหลากหลาย ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนา คุณพระศรีอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และอาณาประชาราษฎร์เป็นอเนกอนันต์อภิบาลรักษา ประธานพอประธาน